เอช ไอ วี ก็คือไวรัสส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อเข้าไปสู่ร่างกายแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าไปทำลายเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน ที่เราเรียกว่า ซี ดี โฟร์ ซี ดี โฟร์ ก็คือกลุ่มเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนะครับ ซึ่งพวก T เซลล์ทั้งหลายแหล่เนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาโครงการของเราพูดถึง T เซลล์ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน เชื้อ เอช ไอ วี เข้าไปในร่างกายแล้วมันก็โจมตีเซลล์ภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันที่มันโจมตีมากที่สุดคือ ที เอช สิบเจ็ด นะที
อืม
เอช สิบเจ็ด มันเข้าไปแล้วทำลายเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด มากเลยนะครับ
อืม
แล้วมันเข้าไปอยู่เม็ดเลือดขาว ซี ดี โฟร์ เหล่านี้ แล้วก็ทำลายเซลล์เหล่านี้ให้ ตายไป
ค่ะ
ก่อนที่มันจะออกจากเซลล์แล้วก็ไปสู่เซลล์ใหม่ของภูมิคุ้มกัน แล้วมันก็แพร่ แพร่ไปเรื่อยๆ ด้วยเหตุที่มันซ่อนอยู่ในเชื้อในเซลล์ เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยเราฆ่ามันได้ยากนะครับเพราะหมายความว่าเราต้องฆ่าเซลล์นั้นด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะจึงเป็นที่มาของการแพร่ขยายของเชื้อ เอช ไอ วี ออกไปอย่างรวดเร็วนะครับ เม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด นี่มีชีวิตมีมีอายุแค่ แปดเก้า ขวบเองเพราะนักวิจัยนักวิจัยเพิ่งจะค้นพบนะครับเพราะมันเป็นเซลล์ที่ใหม่
อืม ค่ะ
นะหลายคนยังไม่รู้จักในประเทศไทยหรอกนะฮะแต่มันมีบทบาทสำคัญมากในการดูแลภูมิคุ้มกันของเรา
อืม
ถ้ามากไปมันก็มีปัญหาน้อยไปมันก็ไม่ดีนะครับต้องมีในปริมาณที่เหมาะสมครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็รู้ว่าผู้ที่ติดเชื้อเอชไอวีเนี่ยมันจะไม่เสียชีวิตจากเชื้อ เอช ไอ วี แต่ เนื่องจากมันไปทำลาย เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆก็เป็นโอกาสของเชื้ออื่นๆเข้ามาโจมตีร่างกายของเราอย่างเช่นเชื้อราแบคทีเรีย
อืม
หรือแม้กระทั่งไวรัสอื่นๆซึ่งเข้าไปโจมตีแล้วทำให้เราเสียชีวิตเนื่องจากภูมิคุ้มกันของเราหายไปแล้วนะครับ
อืม อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี จะเสียชีวิตจากเชื้ออื่นซึ่งเราเรียกว่าเชื้อฉวยโอกาสนะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือฆ่าเชื้อ เอช ไอ วี ให้หมดนะฮะ ในขณะเดียวกันก็ต้องเพิ่มเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันคือ ซี ดี โฟร์ ให้มีระดับปกติ แต่การเพิ่ม ซี ดี โฟร์ เนี่ย เราเน้นที่การเพิ่ม ที เอช สิบเจ็ด เพราะเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด คือเม็ดเลือดขาวที่เชื้อ เอช ไอ วี ทำลายเร็วที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการของเราเรามุ่งเป้าไปสู่ที่ ที เอช สิบเจ็ด เลยนะครับ
ค่ะ
เราจะทำอย่างไรให้คนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยมี ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันก็จัดการกับเชื้อ
ค่ะ
เอช ไอ วี ให้มันลดลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน จากการท่องเข้าไปในอินเทอร์เน็ต เราก็พบว่าในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสาม เนี่ยมีรายงานว่าผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ย ซี ดี โฟร์ คือเม็ดเลือดขาวที่ลดลงมากที่สุดคือ ที เอช สิบเจ็ด เราสามารถเพิ่มเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด ถึง ห้า เท่า
อ
หรือ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ืม
เพราะฉะนั้นก็เกิดความ
อืม
หวังว่าเราจะสามารถสู้กับเชื้อ เอช ไอ วี ได้โดยตรงนะครับ
อืม ค่ะ
งานค้นคว้าของเราเกี่ยวกับ ที เอช สิบเจ็ด ต่อต่อไปในช่วงนั้นก็พบว่า เขาสรุปบอกว่า ที เอช สิบเจ็ด สามารถควบคุมการแพร่ของเชื้อ เอช ไอ วี ได้นะครับ แล้ว บางคนนักวิทยาศาสตร์บางคนจริงๆก็อยู่ที่ University California ที่ซานฟรานซิสโก ก็ฟันธงต่อไปเลยว่า ที เอช สิบเจ็ด ทำหน้าที่เป็นเหมือนเสมือนวัคซีน
อืม ค่ะ
เรามีสูตรซึ่งสามารถ
เพิ่ม
เพิ่มประสิทธิภาพของ ที เอช สิบเจ็ด ได้ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อยู่นิ่งได้ไหม ถ้าเราไม่ทำต่อถือว่าไม่มีสปิริตของนักวิทยาศาสตร์
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นบาปด้วย
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราจึงไม่หยุดแค่นั้น เราก็ได้ปรับปรุงพัฒนาแคปซูลของเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็เรียกมันว่าแอปโคแคปนะฮะ
สารสกัดจากธรรมชาติเช่นกันนะคะอาจารย์
ใช่ครับจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนี่แหละนะครับ
ค่ะ
มันกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเอ็ด หลายเท่านะฮะ โดยการเพิ่มปริมาณและประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวให้จัดการกับเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็กระตุ้นเม็ดขาว ที เอช หนึ่ง และ ที เอช เก้า ได้สองเท่านะ ก็จะเพิ่มปริมาณและประสิทธิภาพเม็ดเลือดขาวให้จัดการกับเชื้อ เอช ไอ วี ได้ด้วยเช่นกัน เม็ดเลือดขาวที่จัดการกับเชื้อ เอช ไอ วี ในที่นี้ก็คือเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต คำว่าเพชฌฆาตมันน่ากลัวไม่ไม่แล้วหลายคนบอกอาจารย์อย่าใช้คำว่าเพชฌฆาตเลย
มาอีกแล้ว <chuckles> ค่ะ
ใช้เม็ดเลือดขาวอัศวินได้ไหมอ่า
อืม
อัศวินเพชฌฆาตมันก็ทำหน้าที่เหมือนกันนะนะ
ค่ะ
ก็ไปจัดการกับเชื้อ เอช ไอ วี ครับ แล้วก็พบว่ามันสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช เก้า ได้สองเท่า ที เอช สิบเจ็ด ได้ห้าเท่า เพราะระบบภูมิต้านทานจึงเพิ่มขึ้นจากการที่เราไปติดเทอร์โบให้กับเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตนั่นเอง ประสิทธิภาพในการจัดการกับเชื้อ เอช ไอ วี ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นเมื่อเราสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช เก้า และ ที เอช สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ชัดเจน สองเท่า สองเท่า และห้าเท่า สองคูณสองคูณห้า คือกระตุ้น ยี่สิบ เท่านั่นเอง ตามตัวเลขตรงนี้นะครับ
อืม เยอะมากนะคะ
แล้วก็ต่างก็ไปกระตุ้นหรือติดเทอร์โบให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้จัดการกับเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ สารที่เราสกัดจากมังคุดเนี่ย มันมีความสามารถในการระงับเอนไซม์ ที่เชื้อ เอช ไอ วี จะต้องใช้ในการเพิ่มจำนวนของมัน ในในคน
ค่ะ
ถ้าเราลด เอนไซม์ตัวนี้ได้ จี เอ็ม วัน ที่เราสกัดจากมังคุดน่ะมีความสามารถใช้ตรงนั้น เพราะฉะนั้นมันก็มีประโยชน์เห็นชัดๆอยู่อีกอีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถการลดการเพิ่มจำนวนไวรัสด้วยประสิทธิภาพในการระงับเอนไซม์ที่ เอช ไอ วี ต้องใช้ในการขยายจำนวนนะครับ ได้มีการทดลองในในเป็นลักษณะการศึกษาทางการแพทย์เลย
ค่ะ
ในกลุ่มผู้ติดเชื้อที่โรงพยาบาลแม่ออนนะครับ โดยทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ แล้วเราก็พบว่า ในกลุ่มผู้ติดเชื้อที่โรงพยาบาลแม่ออน ยี่สิบเจ็ด ราย ให้ apcocap ฟรี แล้วก็ทดสอบระยะยาว แล้วก็ติดตามผลการใช้ทุกๆเดือน ก็สรุปออกมาว่า apcocap ของเราสามารถเพิ่ม ซี ดี โฟร์ ได้ เพิ่มเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันได้นะครับ ในขณะเดียวกันเราก็มีโครงการคู่ขนานที่สารภีและดอยสะเก็ดให้กับอาสาสมัครที่ติดเชื้ออยู่ เราก็พบว่าโครงการคู่ขนานนี้ผู้ติดเชื้อก็สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มี ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ในขณะเดียวกันที่ดอยสะเก็ดเนี่ยผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการรุนแรงเพิ่มขึ้นจนกระทั่งเป็นเอดส์เป็นเป็นเกิดโรคฉวยโอกาสแล้วโรคฉวยโอกาสเหล่านี้ก็หายเป็นปกติได้ ผลที่เด่นที่สุดนะฮะในกลุ่มผู้ติดเชื้อ แล้วก็ใช้ผู้ป่วยที่ใช้ยาต้านแล้ว ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบสี่ เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตร คนปกติต้องควรจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย
ค่ะ
เก้าสิบสี่ ถือว่าต่ำนะครับ โอกาสที่ติดเชื้อฉวยโอกาสเป็นได้ทุกเมื่อเขาเพิ่มจาก เก้าสิบสี่ เป็น สามร้อยหกสิบสี่ นะเพิ่มเป็นพันพันเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม อืม
แล้วก็เปอร์เซ็นต์ ซี ดี โฟร์ ซึ่งเป็นเอ่อเป็นอีกค่าหนึ่งซึ่งเขาใช้วัดนะก็เพิ่มขึ้นจาก สี่เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วจำนวนไวรัสในตัวเขา ที่มี หนึ่งล้านกับ เก้าหมื่น ก๊อปปี้ ต่อ หนึ่ง มิลลิลิตรนะครับ ลดลงเหลือ แปดร้อยห้าสิบ นะ
อืม
จากล้านเหลือ แปดร้อย
อืม
เร็วมาก ซี ดี โฟร์ ก็เพิ่มเร็วมาก และนี่คือประสิทธิภาพที่ชัดเจนมากๆของ แคปโกแคป และในกลุ่มผู้ป่วยที่ใช้ยาต้านไวรัสแล้ว แล้วก็เริ่มติดเชื้อฉวยโอกาสจำนวนไวรัสอาจจะลดลงบ้าง แต่ ซี ดี โฟร์ ไม่ได้เพิ่ม เพราะฉะนั้นเชื้อฉวยโอกาสก็ยังติดอยู่นะครับ
อืม
เราก็พบว่ากลุ่มเหล่านี้ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้เป็นเอดส์ แข็งแรงขึ้น และคุณภาพชีวิตกลับสู่สภาพปกติ ประการที่สาม ผู้ป่วยที่ไม่ใช้ยาต้านไวรัสใช้เฉพาะ apcocap นะก็ จำนวน ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้นถึงระดับปกติ จำนวนไวรัสลดลงต่ำกว่า สี่สิบ ก๊อปปี้ครับ ด้วยงานวิจัยชิ้นนี้ ซี เอส อาร์ ตรงนี้สำนักนวัตกรรมแห่งชาติจึงได้ประกาศให้ apcocap ของเรา เป็นนวัตกรรมของชาติไทยนะ
อืม
สำหรับเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ณ วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม
ก็เป็นความภาคภูมิใจหนึ่งของนักวิจัยของเรา แล้วก็เป็นเกียรติประวัติของ แอปโก้ ปลายปีที่แล้ว ดับเบิลยู เอช โอ และผู้เชี่ยวชาญด้าน เอช ไอ วี สรุปมาว่าการเพิ่มขึ้นของจำนวนเม็ดเลือดขาว ซี ดี โฟร์ คือเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ย มีความสำคัญมากต่อการดำรงชีวิตของผู้ติดเชื้อ ซี ดี โฟร์ เพิ่มเป็นเรื่องสำคัญ การลดลงจำนวนไวรัสไม่สำคัญเท่าไหร่
อืม
ถ้า ซี ดี โฟร์ ไม่เพิ่มโอกาสของการเสียชีวิตยังมีอยู่มากถึง เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ถ้า ซี ดี โฟร์ เพิ่มไวรัสมันจะไม่ลดก็ยังไม่เป็นไร
อืม
อาจจะเจ็บป่วยบ้างแต่ไม่ถึงขนาดเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
การเพิ่มขึ้นของซี
ซี ดีโฟร์สำคัญ
ดี โฟร์ สำคัญมากๆ แล้วเราดูครับ
ค่ะ
งานวิจัยของ แอปโค ที่ติดตามผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เรามีจำนวน ผู้ป่วยอยู่ประมาณ ห้าสิบ ราย เขาส่งข่าวขึ้นมาอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีอยู่ สาม รายครับ ที่มี ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้นเร็วมากเลยนะครับ จริงๆทุกคนก็เพิ่มขึ้นเร็วทั้งนั้น แต่เร็วที่สุด สาม รายนี้ก็คือรายแรกครับ ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้นจาก สิบสาม เซลล์เป็น สามร้อย ห้าสิบ อัตราการเพิ่มขึ้นคือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ รายที่สองครับ เพิ่มขึ้นจาก เก้า เซลล์เป็น สองพันหกร้อย
อือหือ
เพิ่มขึ้น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เก้าเซลล์เป็นสองร้อยหกใช่ไหมคะอาจารย์
แล้วรายที่สามครับ เก้าเซลล์
ค่ะ
หก เซลล์เป็น สามพันสามร้อย เพิ่มขึ้น สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
ค่ะ
และนี่คือมหัศจรรย์
อืม
ของงานวิจัยการสร้างภูมิคุ้มกันของแอปโก้เราก็มีความภาคภูมิใจในงานนี้แล้วเราได้ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนคนที่จะใกล้จะเสียชีวิตจริงๆรายที่สามเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลแล้วหมอบอกว่าพร้อมจะเสียชีวิตได้ทุกขณะ
อืมค่ะ
ปัจจุบันนี้ผิวสวยหน้าใสอาการผลข้างเคียงทั้งหมดเลย
ปกติ กลายเป็นว่าสุขภาพแข็งแรง
ใช่ครับอีกหนึ่งของความภาคภูมิใจของแอปโก้นะฮะซึ่งได้รับความร่วมมือของจากนักวิจัยหลากหลายสาขานะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งผมคงไม่สามารถเอ่ยนามได้หมดนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอบคุณผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ในช่วงต้นๆที่เข้ามาในโครงการของเราแล้วมีความมั่นใจให้เราทดสอบนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็หวังว่างานนี้เราคงจะมีโอกาสช่วย ชีวิตของคนไทยและมนุษยชาติได้เพิ่มมากขึ้นต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้ว่าตัวเองติดเชื้อค่ะ ประมาณวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาอยู่ ไอ ซี ยู ค่ะตอนนั้นป่วยหายใจเองไม่ได้ ท้องเสียด้วย ไอ
มีแรงเดินไม่ไหวแล้ว
แต่เราอยู่กรุงเทพเราก็เอ้ยก็แค่ไอ ก็คงไม่เป็นไร ก็แค่ไอเข้าโรงพยาบาล ปอดไม่ดีเลยนะ ปอดแย่มากเขาพูดอย่างนี้ค่ะ ก็คิดว่าเป็นปอดติดเชื้อ ปอดอักเสบก็ไม่คิดอะไรมาก ก็ทำงานก็ เข้า ไอ ซี ยู ก็อยู่ ไอ ซี ยู คุณหมอที่โรงพยาบาลนะเขาอยากเจอภรรยา ก็ไม่รู้ว่าอยากเจอทำไม บอกว่านัดภรรยาให้หมอหน่อย เราก็ไป คุณหมอก็มีจิตวิทยาในการถามว่าครอบครัวอยู่กันยังไงแยกกันอยู่ มั่นใจตัวเองไหม จะให้ตรวจเลือดเราก็บอกว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าที่ทำงานเราก็ตรวจเลือดทุกปี ก็ไม่ได้คิดอะไร จะตรวจเลือดทำไมก็ไม่รู้ประมาณนี้ ก็ตรวจเลือดพอผลออกมาตอนบ่ายรู้ไหมว่าตัวเองเป็นอะไร ก็บอกไม่รู้ค่ะ ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะ ก็อึ้งค่ะ อึ้งไม่รู้จะยังไงอะไรติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้รับยาต้านวันแรกกินแล้วคืนนั้นแบบฝันร้ายแล้ว เดินข้างเตียงสองสาม ก้าวก็แบบ ขาอ่อนแรง กินได้สิบวัน ผื่นขึ้นเต็มขาเลยค่ะเป็นเล็บ เล็บผุ เล็บผุ
หมดห้านิ้ว
ไปสถาบันโรคผิวหนังนะเราพาไปเองไม่หายเนี่ยเขา เปลี่ยนยา
ก็กินเดือนแรกก็ค่อยๆขยับขาขยับเดินได้อะแล้วค่อยเดินข้างเตียง ลุกขึ้นมาเดิน ออกกำลังกายได้มั่งนะ แล้วก็ขยับขึ้นมา ปกติกินยาวัณโรคก็ต้องหกเดือนนะครับ แต่นี่กินแค่สามเดือนอะ หมอไปตรวจที่วัณโรคไม่ไม่เชื่อวัณโรคแล้วหมอก็เลยหยุดยาเพราะเรากินผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่
ประมาณสามเดือนนี่มันก็ขับรถได้แล้วรถกระบะ ซี ดี โฟร์ มันขึ้นสูงจากเซลล์สามเป็นสองเก้าห้า ถ้าทำใจไม่ได้นี่อาจจะไปได้เหมือนกันอย่างแรกต้องทำใจให้ได้ก่อนแล้วต้องยอมรับ ว่าเป็นให้ได้อะ พอดีเรา เรามีกำลังใจดีอย่างพี่เล็กเนี้ยที่แกก็แนะนำดี ไปเจออาจารย์หมออาจารย์เป็นโรคไตหนักกว่าเราอีกอาทิตย์นึงต้องไปฟอกไตอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์หมอแบบให้ข้อคิดเราก็เยอะทุกวันนี้เขาคนในหมู่บ้านโอ้ยมันรอดตาย
ร่างกายปกติดี แข็งแรง กินข้าวได้แล้วนอนหลับสบาย ยังไงเออมันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะ เราก็ต้องทำใจของเราให้ได้ครับนี่ก็เราก็ทำร่างกายของเราให้ได้แข็งแรงเนี่ย ตลอด